อ่ะสวัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ประวัติของกงจินจิวยี่ ทัพ แม่ยอดแม่ทัพเรือแห่งง่อก๊ก จิวยี่นะครับ เป็นคนเป็นคนแซ่จิว เกิดคศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปู่ของเขาเคยรับราชการเป็น เป็นตำแหน่งสูง ในราชสำนักอยู่ พ่อของเขาก็มีตำแหน่ง สูงระดับหนึ่ง ต่อมาจิวยี่ไม่รับราชการในราชวงศ์ฮั่น แต่ก็ยังได้แต่ก็ยังได้รับความแบบเคารพนับถืออยู่ ต่อมานะครับ จิวยี่หนีภัยสงครามกับครอบครัวนะครับ หนีลงมาทางแดนใต้ และซุนเกียนเนี่ยก็กำลังจะไปปราบกบฏสิบแปดหัวเมืองกัน ก็เอาซุนกวนนะครับไว้ที่หนานยาง พออยู่ที่หนานยาง ซุนเซ็กซุนกวนไปเจอจิวยี่ ซุนกวนก็ไม่สนใจอะไรมากแต่ซุนเซ็กนะครับ ก็แบบสนิทสนมเพราะว่าประมาณรุ่นราวคราวเดียวกัน เอ้ย ซุนเหมือนซุนเซ็กจะแก่กว่าจิวยี่หนึ่งปี ก็ เล่นด้วยกันแล้วก็ต่อมาเนี่ยครับ ทั้งสองแต่งงานได้ได้ เมียตระกูลเดียวกันก็คือไต่เกียวกับเสียวเกียว หรือสองสาวงามสกุลเกียว ลูกสาวเกียวก๊กโล ต่อมาเนี่ยครับซุนเซ็กตามพ่อตามพ่อไปออกรบ แล้วก็ยึดหัวแล้วก็พ่อพอ ทหารเกงจิ๋วฆ่า ซุนเกียนนะครับซุนเซ็กก็ไปรับใช้อ้วนสุด รับใช้อ้วนสุดนี้ เอ่อ จิวยี่ก็คอยแบบ จิวยี่ก็ไปรับใช้อ้วนสุดด้วย แต่ว่าต่อมาทั้งจิวยี่แล้วก็ซุนเซ็กเนี่ยตีตีหนีออกจากอ้วนสุดออกมาแล้วก็ ช่วยกันไปยึดทางแดนใต้ปราบเงียมแปะฮอเงียมแปะห่ออองลอง แล้วก็พวกโจรเผ่าซางที่อยู่ทางใต้เอ้ยเผ่าพวกเผ่าที่อยู่ทางใต้ พอปราบได้ราบคาบจิวยี่ก็ได้รับสักก็ได้รับการครอบครอบครองทหารสามพันคน ขณะนั้นอายุจิวยี่ประมาณยี่สิบต้นๆ จิวยี่นะครับใช้สติปัญญาจับไทสูจู้มาได้ ต่อมาซุนเซ็กเอ้ยต่อมาจิวยี่นะครับก็ต้องไปปากน้ำชีสอง ไปคอยแบบดูแลสั่งการอาหาร ไปอยู่ปากน้ำชีสองนะครับ ซุนเซ็กป่วยตาย ซุนเซ็กป่วยก็สั่งการสั่งการ เมียของตนไต่เกียวนะครับว่า ถ้าให้คอยบอกเสี่ยวเกียวให้เอาใจ จิวยี่ไว้เพราะจิวยี่คนนี้จะช่วยซุนกวนได้เยอะให้ทนุบำรุงตระกูลซุน ไต่เกียวก็รับคำแล้วซุนเซ็กก็ขาดใจตายจิวยี่มาถึงก็ร้องไห้ไปแล้วก็กลับไปดูแลปากน้ำเหมือนเดิม โดยให้โดยก็ส่งซุนกวนมาคอยเป็นที่ปรึกษาให้โดย ครั้งที่ซุนเซ็กเริ่มก่อตั้งอำนาจนะครับยังไม่มีอะไรมาก จิวยี่ไป ไปออกออกรบนะครับไม่มีเสบียงไปขอยืมโลซก โลซกมีข้าวอยู่สองสองสองยุ้งก็ยกให้ ทหารของจิวยี่ยุ้งหนึ่งจิวยี่ก็เลยเคารพนับถือโลซกเป็นอันมาก แล้วก็พาโลซกไปหาซุนกวน ต่อมานะครับจิวยี่ก็แทบจะไม่บทปรากฏอีกเลยในวรรณกรรมหลังจากที่ซุนเซ็กตายจนกระทั่งโจโฉยกลงใต้ ยึดเกงจิ๋วของเล่าเปียวได้ ก็ค่อยๆก็ส่งจดหมายไปเกลี้ยกล่อมซุนกวน ซุนกวนก็จะยอมแหล่ไม่ยอมแหล่เพราะที่ปรึกษาแบ่งเป็นสองฝ่ายคือสู้กับไม่สู้ ดังนั้นซุน งอก๊กไท่เลยบอกว่าก่อนซุนเซ็กตายได้บอกว่าการในปรึกษาเตียวเจียวการนอกปรึกษาจิวยี่เรียกจิวยี่มาจิวยี่ทีแรก จิวยี่นะครับมาเพิ่งมาถึงยังไม่ได้เข้าไปหาซุนกวนก็พักอยู่สภาที่ปรึกษาก็มาบอก เอ้ยท่านจิวยี่พรุ่งเนี้ยเดี๋ยวบอกให้นายท่านเนี่ย ยอมให้โจโฉเราจะได้อยู่กันสบายไงเอาไหมเนี่ยอ่ะเขาให้ใต้โต๊ะสองหมื่น ขณะเดียวกันเทียเภาอุยกายฮันตงพวกขุนพลเฒ่าของขุนพลเฒ่าขุนพลเฒ่าตั้งแต่สมัยซุนเกียนมาบอกโอ้ยไอ้พวกพลเรือนมันขี้กลัว ลูกผู้ชายสักอย่างมันต้องตายอกสามศอก ออกไปสู้กับมันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย จิวยี่โดยจิวยี่นะครับวางตัวเป็นกลาง ที่ปรึกษาบอกเฮ้ยยอมแพ้เหอะจิวยี่เออก็น่าสนยอมแพ้พอพอฝ่ายทหารมาบอกเฮ้ยสู้เหอะจิวยี่ใช่ลูกผู้ชายต้องสู้ คือจิ้งจกปรับเปลี่ยนสีอะ ต่อมาโลซกเนี่ยครับเป็นที่ปรึกษาเพียงคนเดียวที่เห็นเห็นด้วยกับฝ่ายทหารว่าควรสู้และตามขงเบ้งมาได้ขงเบ้งเอาไปยั่วจิวยี่บอกว่า คือโลซกเนี่ยทุ่มเถียงกับจิวยี่แทบตายครับ ขงเบ้งพูดไม่นะพูดประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงบอก โอ้ยท่านเราไม่ต้องสู้อ่ะแล้วเมืองงอกก็ปลอดภัยด้วย เพียงทำเรื่องนิดเดียว ใช้ทองวันพันช่างจิวยี่บอกทำไงอ่ะท่าน ขงเบ้งบอกง่ายๆเอาทองพันทั่งให้เกียวก๊ก เอาทองพันช่างให้เกียวก๊กโลขอลูกสาวเกียวก๊กโลไปส่งให้โจโฉโจโฉมากๆในกามมันก็กลับไปเองแหละสร้างปราสาทริมน้ำเจียงโหไปแล้วอ่ะ จิวยี่ถามโอ้ยโม้เปล่าโม้เปล่ามีหลักฐานอะไรยืนยันว่าโจโฉอ่ะ สร้างปราสาทริมน้ำเจียงโหแล้วต้องการไต่เกียวกับเสียวเกียวจริงเพราะตอนนี้จิวยี่นี่แบบเหมือนแบบว่าเฮ้ยไอ้โจไอ้โจไอ้โฉไอ้โฉตายแน่ตายแน่แต่ สงบสติอารมณ์ไว้ โจเอ่อ ขงเบ้งก็เลยว่ากรที่โจสิทธิ์แต่งให้ฟังเป็นใจความประมาณว่า ตัวเนี่ยจะรวมแผ่นดิน แล้วก็จะกอดนางสองเกียวก็คือไต่เกียวเสียวเกียวซ้ายขวา แล้วพาชมปราสาทริมน้ำเจียงโห จิวยี่ได้ยินเท่านั้นแหละครับ ลุกขึ้นชี้ด่า จะไม่ขออยู่ร่วมโลกกับโจโฉชี้ไปทางค่ายโจโฉ แล้วก็รบศึกเกิดศึกผาแดงก็ผ่านทหารโจโฉไป โดยในศึกผาแดงนะครับ จิวยี่ได้วางกลอุบายตัดหัวชัวมอเตียวอุน วางแผนให้เจียวก้านเอาบางทองไปวางแผนกลห่วงโซ่ สั่งทัพเรือโจมตีเป็นทัพใหญ่โดยในศึกครั้งนั้นเนี่ยโจโฉยกมาถึงร้อยหมื่นหรือประมาณล้านคนในขณะที่ทหารฝั่งซุนกวนที่ที่จิวยี่ขอไปนะครับมีประมาณสามหมื่นคน ต่อมา ต่อมาหลังจากขับไล่โจโฉไปเนี่ยครับก็ไปรบกับตันก็ไปรบกับโจหยินตันเกียวที่เมือง หัวเมืองทางฝ่ายเหนือก็จะมีลำกุน เกงจิ๋ว แล้วก็กังเหลง ยึดไปยึดลำกุนเนี่ยครับโจหยิตันเกียวที่ปรึกษาโจหยินเนี่ยยิงธนูถูกจิวยี่ธนูพิษจิวยี่ก็ป่วย พอจิวยี่ป่วยนะครับก็ วางแผนบอกว่าตัวเองตายแล้วโจหยินมาตีก็ยึดเมืองได้ก็จะเข้าไปยึดเมืองคงเบ้งเข้ายึดก่อน แหม จิวยี่ก็สั่งทหารเฮ้ยถ้ามันเขายึดหมายความว่ารีบสั่งทหารไปยึดเกงจิ๋วกับ กังเหลงทวาช้าไปสิบวิ คงเบ้งนะครับพอได้ธงไว้เนี่ยพอยึดเมืองได้ครับได้ธงโจโฉให้ธงโจโฉไปหลอกเมืองสองเมืองเนี่ยครับแล้วก็ให้กวนอูกับเตียวหุยเข้ายึดก็เลยได้สามหัวเมืองมา ซุนกวนคิดจะเอาใจก็เลยอ่ะให้เล่าปี่ไปแล้วจิวยี่ก็วางแผน ให้โลซกไปทวง เล่าปี่ก็เลยบอกว่าโอ้ยเราไม่ได้เอาเองเราเอาให้เล่ากีบอกว่าเล่ากีตายค่อยคุยเรื่องนี้อีกทีพอเล่ากีตายบอกโอ้ยเรายังไม่มีเมืองอยู่ขอยึดเสฉวนให้ได้ก่อน ฝ่ายจิวยี่เนี่ยบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปยึดเสฉวนให้จิวยี่ก็เลย ทำทีจะใช้อุบายขอผ่านประตูครับแต่จิวยี่แต่อ่านแผนออกก็โดนขงเบ้งก็เลยโดนเออขงเบ้งก็เลยซ้อนกลจิวยี่ก็หนีออกมาก่อนตายจิวยี่ก็กระอักเลือดแล้วพูดว่า ฟ้าปิดห่อปิดแซ่ยี่ฟ้าปิดแซ่เหลียงหรือประมาณว่าฟ้าให้ข้าจิวยี่มาเกิดแล้วยายจึงให้ขงเบ้งมาเกิดด้วย อ่าเนื่องจากว่าในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วนะครับ ขงเบ้งกับจิวยี่ไม่เคยบาดหมางกัน <coughs> เพียงแต่ว่าหลอกกว้านจงแต่งเติมเพิ่ม แต่ก็นับเป็นการแต่งเติมที่มีสีสันอีกทั้งเสฉวนเนี่ยอันนี้จริงนะครับจิวยี่ต้องการยึดเพื่อเป็นฐานในการจัดการโจโฉอยู่แล้วด้วย อ่าคลิปจิวยี่นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็นับว่าจบไปแล้วกันครับสวัสดีครับโชคดีนะ